สนุกสนานกันแล้วโอ้โหชอบลูกบอลออกกำลังกายโอ้โห ชอบมากเลย โอ้โหโอ้โหตับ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 ไปเลยนะครับ นี่นะคะจากห้อง
นี่
Kids Corner นะคะเดี๋ยวหนุ่มๆ MangMangPlay จะพาไปดู ที่ไหนครับห้อง fitness อ่ะปีโป้ปิดคอกให้กับ Kids Corner ด้วยนะคะโอเคไปปีโป้ไปกันไป let's go let's go to fitness ครับ
นี่นะครับ
มาแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ Kids Corner นะคะ fitness
นี่ ห้อง fitness
เข้าไปดูกันเถอะว้าวนี่นะคะ fitness ของ Novotel
โอ้ ต้องใส่บัตรก่อนนะครับ
โอเคคุณพ่อของต้องเอาบัตรใส่เข้าไปก่อนนะครับ
อ้าวไม่ต้องนะครับลูกเปิดได้
<laughs> รอเอาลูกเปิดให้นะคะ
โอ้ย
ตอนนี้นะคะจะเป็นห้อง fitness โอแอร์เย็นมากคุณแม่ชอบมากเลย ว้าว
ชั่งน้ำหนักไปชั่งน้ำหนักหน่อย
นี่นะคะจะเป็นเครื่องออกกำลังกายว่ามีจุดชั่งน้ำหนักเลยนะครับ
นี่เปาเท่าไหร่ 11.5
โอ้อันนี้น้องปีโป้ไปสำรวจนะคะนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับในโรงแรมนะคะโอ้ป้าป๋ามาเล่นได้เลยนะเนี่ย
โอ้ โอ้ มีลูกบอลยักษ์ด้วยนะครับ
โอ้อันนี้นะคะ fitness จะอยู่ในโซนถัดจากห้อง Kids Corner นะคะ
โอ้
ดูวิวดูวิวมีทีวีด้วย
ย เด็กๆชอบมากเลยครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปดูซิโอ้ลูกบอล โอ้ลูกโอ้เรียกคุณพ่อสนุกสนานนะคะกับลูกๆโอ้ลูกบอลออกกำลังกายใหญ่มาก
เดี๋ยว ครับเอาโป้เล่นเป็นเหรอลูก
โอ้ โอ้ลูกวิ่งลูกวิ่งโอ้มาเก่งมาก
เดี๋ยว ต้องระวัง
อ๋อ เอาไหนหนุ่มๆออกกำลังกายให้ดูหน่อยโอ้โห
นะ เอ๊ะ
โอ้ออกกำลังกายเก่งมากเลยโอ้โอ้
เอานี่
นี่นะคะจะเป็น fitness room นะคะของโรงแรมโนโวเทลนะคะ โอ้ เด็กๆก็ชอบลูกบอลมากกว่าเพราะว่าสีสันนี้โดนใจเด็กมาก
โอ้นี่ลูกบอลนี่เราเด็กๆดู
แล้วมีเปิดเพลงมันๆตลอดเวลาโหสุดยอดมาก
โอ้ อ่างเปาครับ
สุดยอดมากโอ้ลูกบอลไงโอ้
เปาอยู่ไหน
เล่นดีๆนะคะไปดึงดีๆครับดีๆครับดี
อ่างเปาไปดูตรงที่ลูโป้ไปแล้ว
ๆโอ้ โอ้ สนุกสนานกันแล้วโอ้โหชอบลูกบอลออกกำลังกายโอ้โห ชอบมากเลย โอ้โหโอ้โหตับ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 ไปเลยนะครับ อันนี้เราจะเป็นมุมสำหรับ
เอาลูก
คุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกาย
ต้องหลบก่อนนะเดี๋ยวคุณพ่อจะทำนะครับ
คุณพ่อจะออกกำลังกายเด็กๆนะครับอย่าขึ้นนะคะเพราะคุณพ่อเขากำลังจะเทรนออกกำลังกายเครื่อง เดี๋ยวคุณพ่อเขาจะดู ปรับนะคะในการวิ่ง โอ้โหเด็กๆไปเล่นตรงนู้นเปาเล่นดีๆนะคะเปา นี่นะคะคุณพ่อขอเริ่มเซตเครื่อง ว้าวเห็นไหมครับเห็นคุณพ่อออกกำลังกายเด็กๆอย่าเพิ่ง เดี๋ยวจะล้มนะครับโอ้โห โอเคโอ้พี่ปีโป้ดูกลไกการทำงานของเครื่องออกกำลังกายอันนี้น้องเปาก็ดูด้วย โอ้สนุกสนานกันมากโอ้โห เปาเปาอย่าจับลูกเปาเปาครับ โอ้โอ้โอ้เป็นไงบ้างครับคุณพ่อ
ก็สนุกดีครับนะครับ เดี๋ยวเรียนรู้วิธีการใช้งานแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
โอ้ นี่ครับอีกฝ่ายหนึ่งก็จะว่า เขาบอกว่าเขาอยากเป็นนิกกี้กวาลาดโอเค โอ้โหลูกบอลนายใหญ่มากเลย โอ้ยไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้ โอ้ปีโป้กับน้องเปาเขาจะเริ่มทดลองไม่ได้ลูกเดี๋ยวอาจจะล้มได้ลูก โอเคนะครับโอเคโอเคโอเค ได้นี่คุณพ่อเขาก็เริ่มออกเสร็จแล้ว stop แล้วนะคะเพราะว่าป้องกันเด็กๆนะเดี๋ยวคุณแม่พาไป
stop ก่อนนะครับเดี๋ยวอันตรายนะครับ
เดินดูรอบๆในนี้ก่อน นี่นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนที่แบบออกกำลังกายด้วยบอลนะคะแล้วก็นี่นะคะเป็นเครื่องออกกำลังกายที่มีให้เราเลือกใช้เยอะมากแล้วก็นี่นะคะมีกระจก นี่เขาถ่ายคุณแม่ด้วย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง fitness ที่มีเยอะมากตอนนี้จะเป็นตอนช่วงเช้าก็ยังไม่ค่อยมีใครใช้นะคะ นี่นะคะ นี่แล้วก็จะมีโซนของน้ำดื่มนะคะนี่ ครับ ออกกำลังกายไปก็ดูวิวไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรีวิวห้อง ออกกำลังกาย fitness แค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย เย้ มาที่นี่คุ้มจริงๆ